อันนี้จะเป็นต้นเดิมของเขานะคะ นี่ เราเนี่ยก็จะเป็น ดอกเขา เขาจะมีดอก มีเม็ดของเขา แล้วเขาก็จะ หยดไปเรื่อยนี้นะคะนี่ เราก็ต้องมาขุดออกเพื่อที่จะเอาไป ไว้อีกแปลงหนึ่งนะคะ นี่ ใช่หมดเลย
นี่เลยเราก็จะเอาใส่ไว้ใน ฝาแบบนี้เลยนะคะ ที่เราได้มาเนาะนี่ก็จะเป็นเบี้ยที่เราได้มานะคะ วิธีการของปุ้มนะคะ คือคือตรงเนี้ยเดิมมันเป็นมันเป็นดินข้างบ้านเนาะเราเอาไว้ปลูกพวกแบบไม้ประดับอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือคืออยู่ในตัวบ้านเลยนะคะ ข้างบ้านเลยนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยก็เลยดูละมันน่าจะแบบว่าเซาะต้นเบี้ยยากอะค่ะ ก็เลยเอาน้ำเนี่ยเปิดรดน้ำก่อนนะคะ ต้องให้ดินมันชื้นๆก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยใช้เสียมนะคะเซาะเข้าไปนะคะกะประมาณเอานะคะ ว่าเซาะยังไงที่จะไม่ไปตัดรากเขานะคะ อันนี้เราก็จะวนอยู่ในบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีเบี้ยต้นยี่หร่านะคะ หรือต้นใบเลื่อยของเราเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เราก็จะใช้เบี้ยที่เราได้ตรงนี้นะคะ ย้ายไปไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราเพิ่งทำลานใหม่นะคะ ลานตากข้าวใหม่นั่นเองนะคะ แม่เขาจะทำเป็นเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้นะคะ ไว้ปลูกพวกพืชผักสวนครัวนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาย้ายต้นยี่หร่าเนี่ยไปก่อนเลยนะคะ ต้นใบเลื่อยนี้ไปก่อนนะคะ อ๋อรู้แล้ว ชื่อทางการมันนะคะ คือเอ่อผักชีฝรั่งนะคะ เนี่ยเขาเรียกผักชีฝรั่งเนาะ บางพื้นที่บางคนน่ะ ถ้าเป็นภาษาทางการมั้งนะคะ ส่วนบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่าต้นใบเลื่อยนะคะ หรือว่าต้นยี่หร่านั่นเอง อ่า เขาจะมีความหอมนะคะ อันนี้คือปลูกเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ จะดีมากเลย เพราะว่ามันใส่ต้มยำก็หอมนะคะ ใส่ลาบก็หอม ใส่ในส้มตำก็หอมนะ อืม นี่เลยเราได้มานะคะ เยอะมากนะคะ นี่ยังไม่หมดนะ นี่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใช้เสียมนะคะ แคะต่อแถวๆต้นหมากนี่เลย เกิดเยอะมากนะคะ แต่ว่าไปจับต้นเดิมของมันเนี่ยมากไม่ได้นะ เพราะว่ามันมันมีความรู้สึกเหมือนมันมีหนามอะค่ะทุกคน เวลาเราจับไปอะเหมือนเราเจอหนามด้วยนะคะ ก็หากันแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะมีมีต้นที่เป็นเบี้ยค่ะ อยู่แถวๆแบบแถวๆกระถางมันนี่แหละ แล้วก็อยู่ใต้ต้นหมากเนี่ยนิดนึงนะคะ นี่จ้าที่เราได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปลงแปลงกันค่ะพี่ๆขาไปจ้า นี่ฉันมาแล้วนะคะ อันนี้คือเราต้องเปิดน้ำลดเขาก่อนนะคะ ลดดินให้มันชื้นๆก่อนเนาะ อ่า อันนี้แม่จะทำไว้เป็นล็อกๆล็อกๆไว้เลยนะคะ ทีนี้เราจะปลูกอะไรก็เลือกเอาเลยนะคะ อย่างตรงเนี้ยเราก็จะปลูกต้นยี่หร่าหรือต้นผักชีผักชีฝรั่งนะคะ ล็อกต่อไปอาจจะปลูกต้นหอมผักชีผักกาดนะคะ ประมาณนี้ นี่ปุ้มก็จะเริ่มปลูกแบบนี้เลยนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องแบบต้องเอาเสียมมานู่น ไม่ต้องนะคะ ใส่ถุงมือยางนะคะ แบบปุ้มถ้าใครที่กลัวดินมันจะเข้าไปในเล็บอะค่ะ อ่า ก็ใส่ถุงมือยางแบบปุ้มนะคะ ถุงมือพลาสติก มันจะมีความหนานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วนะคะ จิ้มลงไปในดินเลย ดินมันมีความชื้น มันมีความความนุ่มอยู่แล้วนะคะ จิ้มลงไปพอประมาณที่จะสามารถฝังรากเขาลงไปได้นะคะ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็บีบเลยค่ะ ใช้มือสอง ใช้นิ้วมือนะคะ สองข้างบีบปุ๊บ แล้วก็จบเลย นี่ เราก็จะทำการชำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบแปลงนี้นั่นเองค่ะ พี่ๆที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ สามารถเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะว่าโอเคเราทำแบบนี้มันสามารถปลูกกินปลูกทานภายในครัวเรือนเราได้จริงๆนะคะ เพียงแค่เราเอ่อลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์มานะคะ มาเพาะก่อนนะคะ เพาะเสร็จปุ๊บค่อยเอาเขามาลงแปลงแบบนี้นะคะ ให้ต้นเขาแข็งแรงก่อน เราค่อยเอามาลงแปลงแบบนี้นะคะ มันช่วยให้เราอะเซฟเงินในเรื่องของการซื้อผักไปได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าไปซื้อเขาเนี่ยก็มัดละห้าบาทสิบบาทนะคะ ก็อยู่ได้แค่ไม่กี่วันในตู้เย็นก็จะเหลืองไปจะเน่าไปนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไว้ข้างบ้านแบบเนี้ยจะมาเด็ดไปทานตอนไหนก็ได้นะคะ คือมันเป็นพืชผักสวนครัวที่ที่สามารถใช้กับอาหารหรือนำไปประกอบอาหารได้หลายแบบมากเลยนะคะ นี่อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องรดน้ำน้องไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นเพื่อให้น้ำมันพอนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รดให้มันชื้นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นวันต่อๆไปถัดๆไปเราก็มารดเขาทุกเช้านั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะพามาชำผักประมาณนี้ค่ะ และพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ว่าจะพาไปทำอะไรฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ